สวัสดีครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมจะมาทุกท่านพาทุกท่านมาดูนะครับวัดร้างแห่งหนึ่งนะครับอยู่ในเกาะเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ฝั่งฝั่งทางฝั่งทิศทางด้านใต้นะครับของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับวัดนี้นะครับ คือซากปรักหักพังเนี่ยหรือว่าเมืองโบราณสถานเนี่ยโบราณเนี่ยนะครับก็คือว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะครับแล้วก็พระพุทธรูปเนี่ยนะครับก็เหลือแค่ ช่วงอกนะครับแล้วก็เจดีย์เนี่ยก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะแป๊บเดียวนะครับคลิปนี้พามาดูนะครับเพราะว่าซากปรักหักพังเนี่ย เหลือไม่เยอะแล้วนะครับวัดนี้ชื่อว่าวัดวังชัยนะครับวัดวังชัยเดี๋ยวไปดูนะครับ เป็นอาณาบริเวณรอบๆนะครับที่มีต้นพุทราแล้วก็ต้นไม้นะครับ อยู่ติดกับสวนสมเด็จนะครับทางด้านหน้านี้ที่ที่ผมหันกล้องไปอยู่นี่ก็คือทิศเหนืออ่าไม่ใช่ทิศเหนือทิศ ตะวันออกนะครับ เดี๋ยวหันมาทางนี้ก็คือเป็นทิศทางทิศใต้นะครับ เจดีย์นะครับเหลือเท่านี้แล้ว อันนี้ยอดเจดีย์ที่หักลงมานะ ตรงนี้ก็คงจะเป็นพระอุโบสถนะครับเนี่ย ที่เป็นแท่นพระอยู่นะนะเป็นพระนะครับ ที่เหลือช่วงอกนะครับแล้วก็ฐานตรงนี้น่าจะเป็นแท่นของเสมานะครับแล้วก็มีน่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ไม่แน่ใจหรือว่าเป็นเสมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพระอุโบสถนะครับที่ผมหันกล้องให้ดูอยู่นะครับเนี่ย ส่วนทางด้านโน้นนะก็จะเป็นวิหารนะครับโน่นนะวิหารเดี๋ยวค่อยเดินเดินไปดูนะครับ หอนี้คือฐานเสมานะครับเสมาอันเดิมนะที่ยังหลงเหลืออยู่นะเป็นเสมาหินทรายนะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่รอบเกาะเมืองพระนครนะครับคือถ้าขี่เข้ามาในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเนี่ยไม่ต้องกลัวหลงนะครับให้ยึดถนนนะครับติดกับขอบแม่น้ำเนี่ยเลาะไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยแล้วมันก็จะอ้อมไปอย่างเงี้ยนะครับอ้อมนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะวนมาเจอที่สะพานนะครับไม่ต้องกลัวหลงนะครับถ้าขี่เข้ามาในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าจุดข้ามสะพานจุดใหญ่ๆอ่ะมีอยู่แค่สองจุดนะครับจุดสะพานวัดกษัตริย์หนึ่งจุดแล้วก็จุดสะพานปีดีนะครับ ฝั่งที่จะออกไปทาง วัดสามปื้มหรือว่าวัดมเหยงหรือตลาดน้ำอโยธยานั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่นะครับพระอุโบสถ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าฐานทรุดลงไปนะครับ ข้างหลังพระอุโบสถก็จะเป็นเจดีย์ที่ผมได้แนะนำไปตอนที่ผมให้ท่านดูตอนแรกนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับตรงโน้นนะครับก็คือว่าจะเป็นวัดหลวงชีกุดนะครับก็เหลือแต่ฐานแล้วนะครับซากปรักหักพังแล้วก็เศษพระพุทธรูปนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับคลองนะครับเนี่ยที่อยู่ด้านหน้านี่นะ เดี๋ยวผม เอากลับมาเป็นปกติก่อนนะครับจะสังเกตเห็นคลองนี้นะครับ คลองน้ำเนี่ยเป็นคลองคลองโบราณนะครับคลองดั้งเดิมนะครับที่ถูกสมัยใหม่เนี่ยนะครับผู้คนสมัยใหม่ทับถมไปบ้างนะครับเป็นบางส่วนนะครับเพื่อที่จะ ผมพามาดูเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกท่านรู้ว่านะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะมาวัดนี้วัดนี้วัดนี้ในเกาะเมืองพระนครเนี่ยคลองนี้ก็คือคลองขุดขึ้นมาใหม่นะครับขุดขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่าสมมติว่าผมอยู่ส่วนไหนสักแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผมอยากจะมาวัดนี้ผมก็แจวเรือมานะครับแจวเรือมาแล้วผมสามารถแจวเรือผ่านไปทางด้านนี้นะครับหรือว่าไปทางนู้นมันก็เปรียบเสมือนที่ถนนนะครับมันเปรียบเสมือนถนนนะครับถนนก็คือสายน้ำสายน้ำก็คือถนนนะก็แจวเรือไปนะครับจะออกไปเข้าสู่พระนครหรือว่าจะออกไปแม่น้ำก็ได้หมดนะครับนี่คือวัดวังชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู วิหารนะครับตรงนี้น่าจะเป็นวิหารแน่นอนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นฐานของเจดีย์นะครับ ที่เหลือแต่ฐานแล้วนะครับอันนี้ก็คงจะเป็น ทางด้านหน้านะครับของวิหารนะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนมากแล้วจะสร้าง หันหน้านะครับไปทางทิศตะวันออกนั่นเองเดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนทางขึ้นน่าจะอยู่ทางด้านข้างนะครับอ่าจริงๆด้วยนะครับทางนี้นะครับ อันนี้เป็นเสาเสารับคานโครงหลังคานะ นี่คือเศษพระพุทธรูปนะครับ ที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ที่ท่านเห็นนะครับเนี่ย น่าเสียดายมากเลยไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องตัดด้วยไม่เข้าใจนะครับเนี่ย ดูนี่ตัดโดนตัดหมดเลยนะครับ น่าเสียดายมากนะ อันนี้เป็นส่วนพระบาทนะครับ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูปอันนี้น่าจะเป็น ส่วนขานะครับหรือว่าฐานนั่นเองนะครับ อันนี้ลำตัวนะครับลำตัวของพระของพระพุทธรูปแล้วก็จะเป็นเศียร เป็นหินทรายนะครับเนี่ย วางเต็มเลยนะครับแต่ว่า เป็นชิ้นๆชิ้นๆนะเพราะว่าถูกตัดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าฝีมือใครนะ ตรงนี้น่าจะเป็นวิหารเล็กๆนะครับหรือไม่ก็ กุฏิ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนี่ครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยวัดเนี่ยนะครับ มักจะเป็น สิ่งสิ่งหนึ่งที่ พระมหากษัตริย์หรือลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับมักจะมาเสด็จมาประทับ หรือมาพัก มามาอยู่อะไรประมาณนี้นะครับก็คือวัดประจำพระองค์ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ รวมถึงลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินด้วยก็จะมาสร้างพระพาบ้างนะครับเหมือนวัดร้างต่างๆที่ผมเคยพาทุกท่านไปดู มาสร้างพระพานะครับ หรือว่าตำหนักอะไรประมาณนี้นะอย่างสมเด็จพระนเรศวรในวัดประจำพระองค์ก็จะอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับสมเด็จพระเอกาทศรสก็จะอยู่ตรงที่วัด กระชายหรือว่าเจ้าชายนะครับ ที่อยู่นอกเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาอย่างสมเด็จพระเจ้าเสือเนี่ยก็จะอยู่เป็นตรงที่วัดตึกนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านโน้นนะก็จะเป็นฐานอะไรไม่รู้น่าจะเป็นวิหารหรือว่ากุฏิสงฆ์นะครับหรืออย่างที่ผมบอกไปนะอาจจะเป็น พระพาหรือว่าตำหนักของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับนาบริเวณตรงนู้นก็จะเป็นป่าไปหมดแล้วนะครับในปัจจุบันอันนี้วัดนี้อยู่ในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นวัดร้างนะครับเนาะ แวะเข้ามาได้ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ อยู่ที่สวนสมเด็จนะครับเนาะ คนที่นี่เขาเรียกว่าสวนสมเด็จสวนสมเด็จสมเด็จย่านะครับ แล้วก็จะมีวัดวาวัดร้างต่างๆวัดวาอารามวัดร้างต่างๆนะที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมพาเดินไปดูนะครับก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะดูตอนนี้ผมมาตอนสี่โมงแล้วนะครับเนี่ยทางด้านหลังผมก็จะเป็น เจดีย์ประธานนะครับหลังพระอุโบสถนะครับตรงนั้นก็เป็นพระอุโบสถที่ผมพาทุกท่านเดินไปดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะพาทุกท่านมาดูนะครับวัดร้างซะมากกว่านะครับแล้วก็สถูปสถานเมืองโบราณเจดีย์ต่างๆแล้วก็พระพุทธรูปเก่าๆเนี่ยนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ที่ให้เราเห็นเนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามบ๊ายบายไปละเดี๋ยวเจอกัน สวยงามมากเลย